ได้แล้ว ลูกน้อยของฉัน อย่าพยายามดิ้นรนเลย นี่คือเชือกพันมังกรพันลี้ หนีไม่พ้นหรอก หอมจริงๆ หยวนเป่า ไม่ใช่บอกว่าจะลงเขาวันนี้เหรอ ไปหาพ่อใช่ไหม นี่คือในเขาของเรา มังกรตัวสุดท้ายแล้ว อาจารย์ซีเจาะ อาจารย์อีก3ท่าน ลงเขาไปหมดแล้ว ฉันคิดว่ายังมีมังกรอีกตัว วางไว้ที่นี่ไม่ปลอดภัยเลย ถ้าโดนขโมยจะทำยังไง
被偷了。
ฉันเห็นว่าบนเขานี้ คนที่ไม่ปลอดภัยที่สุดก็คือเธอ อาจารย์ซีเจาะขอชามหนึ่ง เนื้อมังกรนี้มีประโยชน์มาก ฉันจะเก็บเส้นเอ็นมังกรให้เธอ แต่ มีตำนานว่าเส้นเอ็นมังกรสามารถทำให้คนเห็นใจ แต่ฉันกินไปเยอะขนาดนี้ ทำไมถึงไม่มีประโยชน์เลย เส้นเอ็นมังกรนี้มีประโยชน์ต่อคนธรรมดา แต่สำหรับเธอไม่มีประโยชน์ และฉันจะไม่ร่วมมือกับเธอแน่นอน ไม่สามารถดื่มได้แล้ว เก็บที่เหลือไว้ ค่อยดื่มทีหลัง อาจารย์ซีเจาะเราต้องลงเขาไปหาพ่อจริงๆเหรอ ลูกหลานของฉัน
祖宗啊！
เธอเกิดมามีดวงผลาญทรัพย์ ทั้งภูเขานี้ถูกคุณทำให้จนหมดแล้ว ดังนั้นสามอาจารย์จึงไม่ต้องลงเขาไปหาเงิน เพื่อเลี้ยงครอบครัว อาจารย์ใหญ่คนนั้น ซื่อหลิน ไม่มีเงินไปให้กำลังใจ
没钱的捧个人场，哎。
ขอบคุณ และอาจารย์คนที่สอง นั่นคือการแพทย์ที่ดีมาก ตอนนี้ทำอะไรอยู่ ท่านผู้มีเกียรติ3เหรียญ ท่านผู้มีเกียรติเดินทางปลอดภัย และอาจารย์คนที่สามนั่นคือผู้มีพลังแข็งแกร่งดุจดั่งภูผา ผู้กล้าหาญที่มีอำนาจเหนือโลก ตอนนี้ทำอะไรอยู่80 80 ตีข้าวเหนียว ช่างน่าสงสารเหลือเกิน ดังนั้นจึงพูดว่าหยวนเป่า คุณต้องหาคนคนนั้นให้ได้ ผู้ใจบุญสิบชาติ แบบนี้ทำลาย ดวงผลาญทรัพย์ของคุณ หยวนเป่า อาจารย์ไม่สามารถทนได้จริงๆ ถ้าคุณใช้จ่ายแบบนี้อีก และต้องหาผู้ใจบุญสิบชาติให้ได้ คุณผ่านวันเกิดอายุ7 ปีอย่างปลอดภัย พ่อคนนี้คุณต้องหามาให้ได้ อาจารย์ซีเจาะ ฉันจะหาพ่อที่ดีให้ได้
好爹的。
ถ้าไม่บอกอีก ใครส่งคุณมาล่อสังหารข้า ก็ไม่ใช่มีรูหลายรูอยู่บนตัว ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ ถ้าจะฆ่าก็ฆ่าเถอะ ตามใจท่านเลย อยากตาย เคยได้ยินโทษเฉือนเนื้อไหม เยี่ยนชื่อยิน คุณจะไม่มีวันตายดี ฉันไม่รู้ว่าฉันจะตายดีหรือไม่ แต่คุณ ต้องเป็นอยากมีชีวิตอยู่ก็ไม่ได้ อยากตายก็ไม่ได้ เยี่ยนหลิว เอาเนื้อของเขาเฉือนออกทีละชิ้น ถ้าใกล้ตายแล้ว ก็ให้เขาใช้ยาที่ดีที่สุดเพื่อยื้อชีวิต ฉันอยากให้เขาเห็นด้วยตาของเขาเอง กลายเป็นโครงกระดูก คือองค์ชาย เช็ดเช็ด ดูเหมือนว่าคนที่อยากฆ่าคุณมีไม่น้อย นี่คงเกี่ยวข้องกับองค์รัชทายาท ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ อยากฆ่าข้าต้องดูว่าเขามีความสามารถพอหรือไม่ ซี่เจาะอาจารย์ เขาคือพ่อของฉันใช่ไหม ใช่ ในกลุ่มคนนั้น อ่อนโยนที่สุด ชายที่หล่อที่สุด มีแสงทองส่องประกายทั่วตัว นั่นคือพ่อของคุณ เห็นไหม ใคร หยวนเป่าหนีเร็ว เมื่อกี้นั่นคือเทพเจ้าแห่งความตาย ต้องอยู่ห่างๆเขาไว้หน่อย หยวนเป่า หยวนเป่า หยวนเป่าอยู่ไหน คุณเป็นลูกของใคร ใครส่งคุณมา พ่อ ฉันเป็นลูกของคุณนะ พ่อ หยวนเป่า คุณจำพ่อผิดแล้ว คุณเรียกฉันว่าอะไร พ่อครับ ยิน คุณมีลูกแล้ว เจ้าตัวเล็ก คนที่เรียกฉันว่าพ่อคนก่อน เสียชีวิตไปแล้ว คุณคือพ่อของฉันนะ ฉันจะไม่จำผิดแน่นอน ชายที่หล่อที่สุดในฝูงชน ทำไม เด็กคนนี้สนิทกับฉัน แต่ฉันกลับไม่รู้สึกเกลียดเลย พอแล้ว ไม่ว่าคุณจะมาจากไหน ข้าไม่มีเวลามาเล่นเกมแบบนี้กับคุณ พ่อ คุณอย่าทิ้งหยวนเป่านะ ฉันเป็นเด็กดีนะ และก็เก่งมาก ฉันสามารถทำนายโชคชะตาได้ วาดอักขระทำนาย ทำนายโชคชะตา ฉันคือเยี่ยนชื่อยิน ชาตินี้ไม่เชื่อในเทพเจ้า เชื่อในตัวเองเท่านั้น คุณคือดวงดาวแห่งความตาย แม่ของคุณเสียชีวิตขณะคลอดคุณ ตอน3 ขวบคุณเกือบจมน้ำตาย ตอน7 ขวบฟ้าผ่าใส่คุณ แต่คุณกลับปลอดภัย ตอน15 ปีออกศึก ตอน17 ปีประสบความสำเร็จ แต่ คุณจะมีชีวิตไม่ถึง30 ปี ทุกคนพูดถูกแล้ว พ่อ ฉันสามารถช่วยคุณได้จริงๆ เรื่องเหล่านี้แค่ทำการสอบสวนเล็กน้อย ก็สามารถรู้ได้ ไม่สามารถพิสูจน์อะไรได้ ไม่ดีแล้วพ่อ คุณปู่มีอันตราย คุณปู่เลือดแล้ว เป็นไปไม่ได้ หมอหลวงเคยพูดไว้ ร่างกายของพระราชาบิดาฟื้นตัวแล้ว สามารถเข้าร่วมการประชุมได้ทุกเมื่อ ข้ากลับถูกคำพูดของเด็กสาว หลอกให้เกือบเชื่อ หนิงห่าวเหยียน ไป เป็นนกพิราบในวัง
性格。
พระราชาส่งเลือด ถูกเธอพูดถูกอีกแล้ว รีบไปที่วัง พ่อ รีบหลบไป ฉันสามารถช่วยเขาได้ พ่อระวัง ฟ้าและดินสรรพสิ่งกลับสู่ที่เก็บ สั่งการให้ข้าสี่ทิศมีอำนาจสูงสุด ทำลาย คุณกำลังพูดอะไรอยู่ หรือในวังมีอะไรจริงๆ พ่อคุณสบายใจได้ ฉันมาปกป้องคุณ คุณปกป้องฉัน
保护我。
เจ้าชาย นี่คือสิ่งของที่ใกล้ชิดพระราชา คุณบอกว่าต้องการสิ่งของที่ใกล้ชิดพระราชาบิดา สิ่งนี้ใช้ได้ ไม่มีปัญหา ฟ้าและดิน ห้าธาตุรับพลัง รวมอยู่ที่ตัวข้า สั่งการ ไป แค่นี้ก็พอแล้ว ท่านพ่อ ข้าช่วยรักษาจังหวะหัวใจของท่านปู่ไว้ได้ชั่วคราว แต่ข้าพบว่ามีบางอย่างแปลกประหลาด ท่านปู่ไม่ได้แค่เลือดออกธรรมดา มีความเป็นไปได้สูง ท่านถูกคำสาป คำสาป ข้าก็ถูกผีหลอกจนหลงผิด เชื่อคำพูดของเจ้าที่ไร้สาระ ยังเกี่ยวข้องกับอะไรอีก คำสาปที่ไม่มีอยู่จริง ท่าทางของเจ้า ก็แค่กลลวงของหมอผีในยุทธจักร แค่กลอุบายเท่านั้น อย่าคิดว่าข้าไม่รู้ พอแล้ว ก่อนที่ข้าจะโกรธ รีบไปเถอะ สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นการจ่ายค่าตอบแทนให้ข้าในการแสดงกล ท่านพ่อข้าไม่เอา หากไม่สามารถขจัดคำสาปได้ ท่านปู่จะมีชีวิตอยู่ไม่ถึง3 วัน พระองค์ เชื่อว่ามี ไม่เชื่อว่ามันไม่มี ได้ ข้าจะเชื่อเจ้าอีกครั้ง ตามข้าเข้าไปในวัง พระองค์ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ใช่
走，
เข้าไปดูด้วยกันเถอะ พระองค์ไม่มีคำสั่งจากพระราชา ห้ามผู้ใดเข้าไปในนี้ ข้าหมายจะไปที่ไหน ยังไม่มีใครกล้าขัดขวาง ท่านพ่อ ห้ามสร้างบาปอีก พวกเจ้าถอยออกไป เราต้องเข้าไป นี่มันเย็นผีจริงๆมีประโยชน์หรือ นี่คือการตรวจสอบหาสาเหตุของโรคหรือไม่ พระเจ้าหญิงสาม
三王爷，
ท่านมาแล้ว
您来了。
น้องสาม เจ้ามาทำไม น้องสาม มาหาท่านพ่อ ท่านพ่อเป็นอย่างไรบ้าง พระเจ้าหญิง พระราชาทรงอาเจียนเลือดเมื่อสักครู่ เมื่อ1 ชั่วโมงที่แล้ว จู่ๆก็ฟื้นคืนชีพและพูดได้ ตอนนี้ทรงหมดสติอีกแล้ว
又晕厥了。
เมื่อ1 ชั่วโมงที่แล้ว ฟ้าดินมืดมิด ห้าธาตุรับพลัง รวมอยู่ที่ร่างข้า สั่งการ ไป จะเป็นไปได้จริงๆ หรือว่ามันมีผล เด็กนั่นมาจากไหน กล้าทำสิ่งที่พระราชาก่อนทิ้งไว้
留下的
กระบี่อันทรงเกียรติ
元宝，
กระบี่นี้มีปัญหา พูดเหลวไหล นั่นคือสิ่งที่พระราชาก่อนทิ้งไว้ กระบี่อันทรงเกียรติ น้องสาม เด็กนี่เป็นลูกของใครพระเจ้าหญิงนำเข้ามาในวังได้อย่างไร
家的孩子进宫里来。
พ่อ พ่อ เก็บมา พ่อของข้าเขาคือพ่อแท้ๆของข้า
爹，
น้องสาม เจ เจ เจแต่งงานกับหญิงสาวจากบ้านไหน เด็กโตขนาดนี้แล้ว เรื่องนี้ไม่ต้องรบกวนพระองค์ให้เป็นห่วงแล้ว เยี่ยนชื่อยินมีบุตร ทำไมถึงไม่เคยได้ยินมาก่อน เจ้าบอกว่ามีปัญหากับดาบ ใช่แล้ว
小孩儿，
นี่คือดาบที่พระราชาองค์ก่อนมอบให้ในวาระสุดท้าย
弥留之际
ดาบที่พระราชาได้ประทาน
切
จะมีปัญหาได้อย่างไร กลับเป็นเจ้าคนที่สาม พระบิดาทรงป่วยหนักเจ้าพาบุตรมาเพื่อสร้างเรื่อง
重事儿
มีความหมายว่าอย่างไร เธออาจมีวิธีการ เธอมีวิธี ถ้าเธอมีวิธี เจ้าก็คงไม่ต้องทุกข์ทรมานทุกคืนวัน
夜夜
ติดอยู่ในความฝัน
在梦中
ไม่สามารถหลับได้ยิ่งไม่ต้องถูกพูดถึงว่า
睡，传言说
เจ้าจะมีชีวิตไม่ถึง30 คนที่สาม เจ้าลืมตาออกมาก็มีพระสนมไปแล้ว หลังจากนั้นครอบครัวของพระสนม
一家
ยิ่งถูกทำลายจนหมดสิ้น เยี่ยนชื่อยิน เจ้ายังไม่เข้าใจอีกหรือ เจ้าคือดาวเคราะห์แห่งความโชคร้าย บางทีพระบิดาอาจจะเป็นเช่นนั้นในตอนนี้ เซิ่งเอ๋อ พ่อของข้าก็ไม่ใช่ดาวเคราะห์แห่งความโชคร้าย พ่อของข้ารอบตัวเต็มไปด้วยพลังจักรพรรดิแต่กลับมีพลังอาฆาตปะปน พลังอาฆาตรุนแรง ยังมีชีวิตอยู่ไม่ถึง30 ปี รอให้เรื่องจบก่อน ฉันต้องช่วยพ่อให้ได้ขจัดสิ่งชั่วร้าย พ่อ ดาบเล่มนี้เป็นสมบัติจริงๆ แต่ตอนนี้มันถูกเปลี่ยนไปแล้ว นี่คือกระบี่วิญญาณร้ายแม่ลูกหนึ่งหยาง นี่คือดาบหยาง ดาบลูก ฟ้าและแผ่นดิน ทุกสิ่งกลับคืนสู่ที่เก็บ มีเพียงฉันที่สั่งการ สี่ทิศมีอำนาจสูงสุด ทำลาย พระราชา พระราชา พระบิดา พระราชา พระราชินี พระราชา พระราชาท่านกลับฟื้นขึ้นมาได้ นี่มันเป็นไปได้ยังไง เรียกหมอหลวงเร็ว นำเอาดอกทิเบตที่ข้าพเจ้ามาอย่างยากลำบาก ที่หามาจากเทือกเขาเทียนซาน เอามาเร็วๆ ใช่ใช่ใช่
皇上，
พระบิดาท่านดีขึ้นแล้ว พ่อ พระปู่ต้องการให้หายดีอย่างสมบูรณ์ ต้องทำการแก้ไขอย่างถ่องแท้ กระบี่วิญญาณร้ายแม่ลูก เราต้องหามันให้เจอ ดาบแม่ถึงจะได้ นั่นไปหามาเร็ว กลิ่นอายของดาบแม่ถูกซ่อนเอาไว้แล้ว ดาบแม่จะอยู่ในรัศมี3 ลี้
在方圆3里，
มีโอกาสสูงที่จะอยู่ในพระราชวัง ข้ารู้แล้ว พ่อ เจ้าไม่ใช่ดาวร้าย
你是福星。
ไม่คิดเลยว่าวันหนึ่งจะเป็นแบบนี้ ข้าต้องการเด็กน้อยคนหนึ่งมาช่วย พระชายา ยาเสริมมาถึงแล้ว รีบเอามา เซิ่งเอ๋อช่วยหน่อย ไม่สามารถดื่มได้ ยามีปัญหา สามคนนี้ทำอะไรอยู่
你这是做什么？
ยานี้ข้าหามาอย่างยากลำบาก เพิ่งได้มา ยา มีปัญหา
能有什么问题？
รีดให้กับองค์ชาย ใช่แล้วท่านอ๋องสาม ยานี้ไม่น่าจะมีพิษ เป็นพระราชินี ใช้เงินทองไปมากมาย ซื้อดอกไม้หิมะจากเทียนซาน ผ่านการต้ม ใช้เวลาถึง74 ชั่วโมง
49个小时啊！
ท่านอ๋องสาม ยานี้เป็นยาที่ข้าต้มด้วยมือของตนเอง ถ้ายานี้ให้พระราชาใหญ่ดื่มเข้าไป ต้องตายแน่
一命呜呼。
เจ้าหนูนี่ พูดจาไร้สาระ เมื่อกี้ก็ทำตัวลึกลับ เฉียวซุย เป็นสาวใช้ประจำของข้า อยู่ข้างข้ามาเป็นเวลา10 ปี จะไปวางแผนทำร้ายพระราชาได้อย่างไร ท่านอ๋อง ถึงท่านจะให้ข้า10 ชีวิต
您借奴婢10个胆子，
ข้าก็ไม่กล้าทำร้ายพระองค์แน่นอน ถ้าไม่มีปัญหา ให้เธอลองดู คำพูดของข้า เจ้าก็ไม่เชื่อแล้วหรือ
你都不信了吗？
ให้เธอลองดู ข้าจะเชื่อ ท่านหญิง ถ้าไม่สำเร็จ ให้ข้าลองพิสูจน์พิษก่อนเถอะ
试毒吧。
นี่คือของข้า ใช้ความพยายามอย่างมาก ถึงได้ยามา เธอเป็นแค่สาวใช้ไม่สมควรดื่ม แต่เจ้ากลับไม่เชื่อเธอ หรือยังไม่เชื่อข้า
信本宫。
องค์ชายสาม ปล่อยข้าเถอะ
放手！
ท่านหญิง ข้าไม่คู่ควรกับท่านและพระราชา เยี่ยนหลิว ท่านหญิงขอโทษ